หรือการสื่อสารภายในองค์กรแล้วภายในองค์กรเราจะต้องสื่อสารกันยังไงครับเพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม อืม เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหัวใจหลักสำคัญเลย
อืม
ทุกคนน่ะจะต้องเห็นเป้าหมายหลักเป็นเป้าหมายเดียวกัน
อืม อืม
ทุกคนก็ต้องมาเรียนรู้กันแล้วว่าเป้าหมายบ้านเหล็กเนี่ยมันคืออะไรทุกคนถึงจะเอาเรื่องนี้เนี่ยสื่อสารออกไปภายนอกที่เป็นลูกค้าของเราให้เข้าใจได้มากขึ้น
ครับ แปลว่าทุกคนภายในเนี่ยต้องตกผลึกร่วมกันให้ได้
ใช่
ถึงจะได้ไปบอกกล่าวกับลูกค้าหรือคู่ค้าเรา
ใช
ได้ดีผมเห็นว่าในบริษัทเราก็มีเครื่องมือ
่ อืม
ในการเรียกว่ารวบรวม Data หรือรวบรวมข้อมูลอย่างเราใช้
อืม
SAP อยู่เรามีมุมมองไงถึงเรามาใช้ SAP บ้าง
ที่เป็นฐานข้อมูลหลักในการเก็บข้อมูลทุกภาคส่วน
อืม
ของการทำงานเนี่ยเข้ามาอยู่ใจกลางจุดศูนย์กลางของระบบเราก็เลยไปเลือกว่าซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดของโลก
ครับ
คืออะไรเราก็ไปเจอของ SAP เราก็ไปซื้อ SAP รุ่นใหม่เป็น SAP รุ่นใหม่ในเมื่อ5ปีที่แล้วทุกคนก็จะต้องทำงานเนี่ยเข้าไปในระบบ SAP ด้วยเราต้องการการคล่องตัวในการทำงานทั้งระบบ SAP เนี่ยมันก็เหมือนกับคลังสมองทีนี้เราก็ควรที่จะทำเรื่องของหน้าบ้านของคลังสมอง
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเราจะทำเรื่องการขายเพื่อเอาระบบข้อมูลของการขายเนี่ยส่งเข้ามาในศูนย์กลาง
ครับ อ๋อ
ของระบบ SAP ลูกค้าเราเนี่ยส่งข้อมูลมาแล้วเราบริการไม่ได้หรือเราบริการได้
อืม
ด้วยเหตุผลอะไร
แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมครับที่เป็นหน้าบ้าน
อื่นๆอีกเลยใช่ที่เรากำลังจะพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อหนึ่งไฟใน
ลูกค้า อ่ะภายในเราด้วยอ๋อ
เพื่อภายในเรา แล้วสองเพื่อลูกค้าเราเนี่ยในอนาคตนะครับเราจะได้มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะตอบแทนให้ลูกค้าที่ดีมันคือสิ่งที่ดีที่สุด